ขับคนเดียวขับสองคนพี่ขับอะไรพวงมาลัยซ้ายอยู่ยุโรป
ไปเลยดีกว่า สวัสดีครับ
เจอกันเจอกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีคนไปแล้วสองคน
ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายแตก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 
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
กลับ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  เข้างานไหม
เลี้ยวขวากันเลี้ยวขวากัน
ไปเลยแตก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  กลับ เข้างานเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เรามีข่าวสารอะไรจะมาบอกเลย
แนวตั้งได้ไหมตอนแนวนอนวะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่
สตูดิโอ
ส
สักัที่
กที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ห่างไกลจากกรุงเทพมหานคร
มาก
มากๆ
ขับรถมาไกลมากคือ มาทำอะไรนี้
วันนี้เรามาอัดเพลงกันครับผมซึ่งเป็นเพลงใหม่
ฮะ
สำหรับ แฟนมิทติ้งของ
สำหรับ เอ้ย
บังเอิญรักครับผมซึ่งทุกคนที่อยู่ในหอจะมีส่วนร่วมด้วย
อ๋อ ในการร้องเหรอ
ไม่ใช่ก็คือเขาจะถ่ายทำ MV วันนั้นเลยเว้ย ซึ่ง ทุกคนที่อยู่ในหอมีส่วนร่วมอยู่ใน MV แน่นอนและจะได้ฟังเป็นที่แรก
คือเราจะไปถ่ายมือกันที่นั่นเลย
ใช่แล้ว
ก็ได้ฟังเป็นที่แรกด้วย
ใช่
วันนี้เรากำลังจะมาทำแบบทำเพลงกันอยู่
ใช่แล้ว
ซึ่งวันนี้ก็มีหลายคนที่อัดไปแล้ว
อือฮึ
พี่แปนอัดไปยังอัดไปแล้ว
อันแล้ว
ไอ้มาร์กอัดไปแล้ว
อันแล้ว
กันอัดไปแล้วเต้นอัดไปแล้ว
อ่าฮะ
เหลือมีน
เดี๋ยวมีนกับ
พี่เอิร์ธ
เพิร์ด
พี่เอิร์ธ
เพิร์ด
เพิร์ดวันหลัง
เพิร์ดว่าเพราะว่าวันนี้เพิร์ดติด
เพิร์ดไม่มาวันนี้
อืม
ถ่ายละคร เอ้ยเพิร์ดติดถ่ายหนัง
ใช่แล้ว
ครับก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่ง
มา ครับ
ใน MV ของพวกเราด้วยนะฮะ
ใช่ครับผมในวันที่ 27 ธันวาคมนะครับผมก็สามารถหาซื้อบัตรได้ที่ Thai Ticket Major นะครับผมขั้นตอนง่ายๆคือเข้าเว็บไปปุ๊บเลือกการแสดงเป็น
A Chance to Love
A Chance to Love Season 2 Farewell Fan Meeting
Farewell Fan Meeting
ใช่ครับผม
อุ้ยคนเยอะมากซินเจ้า อุ้ยเสียงรถข้างในนะสุดยอด
เสียงรถเติ้ล
อย่างเท่ เต้นกลับไปแล้วเดี๋ยวผมนะฮะตอนนี้ก็เลยมาไลฟ์เล่นๆระหว่างรอที่จะเข้าไปอัด
ใช่
เพลงนะครับผม
ครับผมบัตรมีสามราคานะครับผมก็สามารถไปดูรายละเอียดได้ทั้งในเว็บ Thai Ticket Major หรือว่า ใน Account ของ Millennial Choice นั่นเองครับผม
ถูกต้องแล้วครับ ฟิลเตอร์นี้ดีป่ะ
เรามาร่วมงานคริสต์มาสไปพร้อมๆกัน
เย
วัน่ที่ 27 ธันวาคมเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
ใช่แต่จริงๆ spoil อะไรได้บ้างในงาน
ได้หมดเลย จังหวะนี้ต้อง spoil หมดแล้ว
คือตอนนี้ผมกับพี่แปงกำลังคิดโชว์อยู่ด้วยนะ
ใช่ครับผม
เสนอโชว์มาได้แล้วว่าอยากให้ทำโชว์อะไร
ใช่ครับ
เพลงอะไร เอาลิขสิทธิ์ไม่แพงมากนะ
เอาแบบลิขสิทธิ์แบบเอื้อมมือถึงนะครับผม
เพราะว่าตอนนี้ไม่มีเงินจ่ายลิขสิทธิ์แล้วครับ
ใช่ครับผม
<laughs> พูดความจริงขำใหญ่ทีมงานขำใหญ
แล้วเราจะได้รักกันไหมไม่เอาแล้ว
่ ไม่เอาแล้วแบบ
ซ้ำ
ทำ
เราจะไม่โชว์ซ้ำ
ใช่ อันนั้นดูย้อนหลังได้นะครับถ้าใครยังไม่เคยดูนะ
ใช่ครับผม
ซื้อ V Live ได้ของมี
ก็เข้าไปดูซื้อได้ครับ
ใช่ ทำโชว์อะไรดีวะทำแบบ ซึ้งตลกเศร้าสนุก
อยากใจจริงอะอยากได้สนุก มากๆเลย
เจ้าความรักแล้วนะ เบื่อละ
อืม
เก็บไว้คนอื่นสนุก
ใช่ ได้แต่เอาความจริงอยากได้สนุกแต่ว่าเพลงสนุกมักจะแพง
จริงเพลงสนุกไหมจ๊ะแฟน ไม่เห็นมีคนไทยเอามีเจอกันครับคนไทยมา คนไทยน้อยมากเลยมีแต่ชาวต่างชาติ
หน้าผมอ้วนไหม
ไม่
มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้
อะไรโอเอ๋เหรอแต่โอเอ๋
เพราะว่าผมยุ่งมาก
เดี๋ยวลองถามให้ดูว่ามีหรือเปล่า
แต่คุณโชคดีนะคุณหัวไม่เถิกผมหัวเถิกว่ะแบบหมายถึงว่า
ใช่เดี๋ยวลองถามให้ว่า
ผมเท่ากันหมดเลยเนี่ยอันนี้ของผม4 นิ้วใช่ไหม หน้าผากมาคิ้ว4 นิ้ว
อ๋อนี่เป็นพี่ควร
เอ้ย
แล้วก็คิ้วมาจะปลายจมูก4
นี่เป็นฟังต่อตรงนั้นไหมคะ
นิ้วแล้วก็ปลายจมูกมาคาง4 นิ้ว
ผมไม่ถึง4 นิ้วสักอันเลย เนี่ยหน้าผาก
แต่หน้าคุณยาวกว่าผมได้ไง
เอ้ยหน้าผากมาถึง
อีกเดียวครับ
แต่ว่าตรงเนี้ยมาจากคิ้วมาเนี้ยประมาณ
สี่
ไม่ถึงเนี่ยนิ้วก้อยมันได้แค่ครึ่งเดียว
เนี่ยผมสี่หมดเลย
ตรงเนี้ยไม่ถึง พอกันละ
อืม
เห็นเยอะมาก
แล้วเกี่ยวอะไรช่วยเรื่องอะไร ไม่ช่วย
ก็ถึงบอกไงว่ามันเท่ากันหมดเลยเท่ากันหมดเลย
เท่ากัน แปลว่าไม่เถิก
ไม่เถอะ
คือผมไม่เถิกเนี่ยเว้ยแต่มันเถิกตรงข้างในเนี่ยเนี่ยดูดิแม่งเริ่มลึกแล้วดูดิ
มันใกล้แล้วไง
เนี่ยนะ
คล้ายๆคุณพ่อใช่ไหม
เออคล้ายๆพอ
ใกล้ละใกล้ละ
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อไอ้ไกลใครอัดอยู่อะ
เอ้ยเกี่ยวอะไรปะ
พี่เอิร์ธอะ
ซึ่งทางนาพันนรนองซึ่งตอนนี้นั่งอยู่เบาะหลังของเรานะครับผมก็มีอะไรจะมาพูดถึงกับแฟนคลับเหมือนกันเกี่ยวกับวันที่ 27 ธันวาคมนี้นะครับ
ไปไกลขึ้นรถเร็ว
เร็วขึ้นมาเบาะหลังแล้ว
บอหลังบอหลัง
มีบอลหลังด้วยเหรอมันมีอะไรใครอยู่ด้วยเหรอเนี่ย อันนี้ double bed นอนอยู่ double bed นอนอยู่
แวบ
double bed นอนอยู่
แวบ นาเพียรนะละเนียง
พูดไปดิกันไลฟ์ไปสองรอบแล้วอย่างนี้
เอาเหรอ
กันไลฟ์ไปสองรอบแล้ว
ผมไลฟ์ไปรอบหนึ่งบอกวิธีการขั้นตอนซื้อตั๋วทุกอย่าง
บอกผมบ้างเดี๋ยวผมไม่รู้อะ
นะเดี๋ยวผมบอกให้ผมขอเวลาจำแบบนึง
ผมไม่เคยซื้อ
บอกถึงแฟนคลับทุกคนนะครับอยากจะชวนมาด้วยคำพูดสั้นๆว่า
ครับ
ก็มาดิครับ
เขาได้ยินนะกันเขาบอกก็มาดีครับเนี่ย
ขั้นตอนแรกนะครับผมก็คือไปที่เว็บไซต์ Ticket Major และกรอกรายละเอียดเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับผม
ครับ
2คือเลือกการแสดงบังเอิญรัก
แม่นเลย
2 A Chance to Love Farewell Fan Meeting จากนั้นกดซื้อบัตร
ครับ
เลือกรอบการแสดงวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช
แม่นมาก
2563จากนั้นเลือกเวลาการแสดง
ครับ
5 โมงนะครับ 17 นาฬิกาเพื่อซื้อบัตรเมื่อเช็ควันแล้วก็เวลาการแสดงแล้วคลิกที่ภาพแสดงขึ้นเลือกโซนที่นั่งนะครับผม
ครับ
1 ครั้งซื้อได้
ครับ
4 ใบเท่านั้นจากนั้นกดยืนยันที่นั่งนะครับเมื่อยืนยันที่นั่งเรียบร้อยแล้วเลือกวิธีการชำระเงินตามต้องการสิทธิพิเศษหากมีและเลือกวิธีการรับบัตรแบบรับบัตรด้วยตนเองรวมถึงกรุณาอ่านรายละเอียดเงื่อนไขและกดยอมรับข้อตกลงในการใช้บริการจากนั้นกดยืนยันการสั่งซื้อ
โอ้ยจำแม่นจำแม่น
การตรวจสอบข้อมูลในการชำระเงินให้ถ้วนด้วยนะครับผมสามารถรับบัตรได้ด้วยตนเองนะจุดจำหน่ายไทเก้เมเจอร์14
ครับ
สาขาหลักหรือจุดจำหน่ายที่หน้างานก่อนเริ่มการแสดงประมาณก่อนชั่วโมงหนึ่งครับผม
จำแม่นคุณจำแม่นมากนะ
ผมอ่านสคริปต์
อ๋ออุตส่าห์ไม่แผ่นไป นะครับก็
แต่ว่าจะได้
ละเอียดมาก
ใช่
<laughs> ละเอียดดีครับก็อ่านนะ
ก็เรียกว่าอ่านไปเลยทีเดียว
เออเรียกว่าอ่านเลยดีกว่า
มึงต้องอ่านไกลครั้งเลย
ผมบอกเลยว่า fan meeting ครั้งนี้เนี่ย มีแบบ ครบ
หมายถึง
ทุก หมายถึงว่า คนอะไปครบ
อืม ขอร้องสาธุเลย
<laughs> ขอร้อง ไม่
มินจะแก้ผ้าบนเวทีหรือเปล่า
ไม่แก้แต่คนบ้าแก้ผ้าบนเวทีจะบ้า
มึงไม่เลื่อนไปดูข้างล่างเลยเหรอ
อืม คนบ้าอะไรใส่สูทใส่กางเกงในจะบ้าเหรอ
มึงยังไม่เลื่อนเลยเลื่อนก่อนเลื่อน
เฮ้ย เป็นสไตล์
ได้ก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ครับ อันนี้เราต้องรอพี่เอิร์ธเสร็จป่ะหรือว่าไม่ต้อง ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวรอ ไปอัดเพลงต่อ
ใช่อาจจะมีพูดคุยกันเรื่องโชว์เล็กน้อยเพราะว่าเวลาเราสองคนมันไม่ตรงกันเท่าไหร่
ใช่ใช่ แต่ว่าเรา เริ่มในการคิดโชว์อะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็
อืม ก็ลองคิดแล้วไปเสนอก่อน
บอกเลยว่า โชว์ของพวกเราเนี่ยถ้าตอนนี้ยังไม่มีใครเสนออะไรเพิ่มแล้วเอาเจ้าโชว์ที่เราคิดกันอยู่เนี่ยก็ใช้ได้อยู่
แต่ต้องเป็นความลับนะ
ได้ผมเก็บความลับได้อยู่แล้ว
สัตว์ กูต้องเปลี่ยนเพลงละ
อย่าดิอย่าดูดิผมเห็นผมทำได้จริงจังอะไม่เห็นเหรอ
เออ
แต่กันไหนมาร์กอะเดี๋ยวผมบอกให้ป่ะ เอางี้ซื้อบัตรเพิ่มอีกสัก100-200 ใบเดี๋ยวผมบอกเลยว่าไอ้กันไหนมาร์กร้องเพลงอะไรอ่ะ
เออ
ไม่ได้ร้อง
วันเพ็ญเดือน 12
ไปกับมาร์คโชว์นี่
ไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะ
ไม่เล่นละไม่เล่นละ
ได้ครับก็ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าในนาทีเราเจอกันต้องคิดโชว์หน่อย
ได้ ใช่แล้ว
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูเป็นจำนวน
หมื่นเมื่อกี้หมื่นกว่านิดๆตอนนี้เหลือ
เหรอ
9,200
เป็นจำนวน 9,200 คนครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวเจอกันงาน
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับมาร์กันลาไปก่อนครับวันนี้มาร์กันทำงานสุดยอดมากเลย
fan meeting นะ
ครับขอบคุณทุกคนมากครับเจอกันครับ
เดี๋ยวติดแบน
ไม่ติดไม่ติดเงยหัวขึ้นขนาดนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อะไรวะ
ไม่รู้